รูปมันมาตอนที่หนูทักพี่ไปพอดีเลยอะ
ไปแกล้งเดี๋ยวไปแกล้งควีนเดี๋ยว ตั้งคนที่ช่างเดี๋ยว
เราคุยกับ
น้าสวัสดีครับ
เด็กชายกามาน่า
มีเหมอครับ
เด็กชายกามาน่าอยู่หรือเปล่า
ถ้าเป็นลูกมีได้
คุณลุงมาทำอะไร
ลูกมีเราได้ไงอะ
อะไรอ่ะ
เอามีสวัสดีครับมี
โทร
จ๋า
ไม่ต้องมาจ๋า
อันนี้เพื่อนป้าเหรอมิ
ใช่ใช่
เราต้องเรียกว่าลุงเหรอ
ลุง
ลุง
ลุงพล
แล้วเสียงเฮ้ยเฮ้ยควีน
ลุงลุงโทนี่
ลุงโทนี่สวัสดีครับ
ถูกกับลุงเท็ดดี้
อันนี้ลุงเท็ดดี้เหรอ
โอ้โห
หนูยังลุงเลยเหรอ
ครับ
เป็นลูกเป็นลูกเราหรือนี่เลือกลุงหมดเลยเหรอ
พี่พี่เท็ดดี้เรียกสิ
พี่เท็ดดี้
เรียกพี่โทนี่สิ
พี่โทนี่
ลุงโท นี่
ลุงโทนี่
ได้พี่สาวพี่ชายพี่ชายพี่ชายจะเอาผมอย่างงี้ใช่ป่ะพี่ชาย ฮะพี่ชายควีนจะเอาผมอย่างงี้ใช่ป่ะ เออ เออเบอร์ใหม่ไม่มีกันเลยนี่ป่ะ
แล้วมาทำไมเนี่ย
เบอร์ใหม่ ทำไมเอามาทำไมอู่ช่างมาไม่ได้เลยไง
ห้าเจ็ดสามศูนย์เจ็ด
ได้ปะ แล้วควีนควีนมีตัวอะไรบ้าง Q U M C C H อ่ะ วะ
เอ้าทำไมอยู่ดีๆก็เงียบกันหมดอ่ะ
ครับพี่
ครับ
ฉลาดวะ เริ่มอ่านภาษาอังกฤษออกละเริ่มดีขึ้น ทำอะไรครับทำอะไรพี่
มามีไม่ตามป้าเหรอ
ไม่
ให้เมลพักเหรอ
ป้าไปนอนต้องนานแล้วนะ
หนูหนูเคยเห็นแบบป้านอนเที่ยงคืนแล้วตื่นห้าโมงปะ
ไม่เคย
นี่ลูกเราใหม่คนไหมเนี่ย
สภาพนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ
ถูกถูกลุงโทนี่พูดสิ
ลุงโทนี่สวัสดีครับ
ลุงโทนี่
โอ้ ยชีวิต
ทำไมลุงโทนี่ดูเหนื่อยใจจัง ถ้าเจอไอเฟลนี่จะเหนื่อยใจขนาดไหน
พี่เต้
ว่าไงน้อง
คิดถึงจังเลย
พี่ไม่เหนื่อยใจที่เจอพวกเองหรอก
หนูยังไม่ได้นอนเลยหนู
แต่พี่แค่
เฟลยัง
สงสัยเฉยๆว่าไอ้เมลมันขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
ป๊าป๊าหนูเก่งได้ลูกสาวมาเห็นไหม
ขยันจริง
ไม่มีมีลูกเยอะๆมันมันก็ดีตรงที่แบบว่า เวลาควีนไม่เข้ามา เออ แบบว่าลูกจะได้ไม่เหงา มีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกัน
กี่คน
เอาหรือมันไม่ถูกตรงไหนแปดคน
กี่คนละ อีกสามคนตั้งทีมฟุตบอลได้เลยนะพอดี
เออหาอยู่
นี่ลูกกับเมลแปดคนเลยเหรอ
ถูก
เชี่ยหย่อนจัดเชี่ยข้าวขาหมูมันแม่งของจริงว่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
ได้
มาถึงมาถึงของกินมาเลยผมพูดอะไรผิดเลย
พี่พลจะงี้ใช่
แมวหน้ามิ
ไอ้ยอ่ะเมื่อกี้โนรินไปไหนละ
มิเดี๋ยวหนูมาหนูไปหาพี่นี่กัน
โอเคครับ บอกลาลุงพลละ
ลุงพลสวัสดีครับ พี่อมแอมก็อย่าแซวดิแซวหน้า
เต้
อ่ะโทษสิ
ถูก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 
เคสสุดท้ายอยู่เมืองบนครับ ไม่น่ามี
ไม่น่ามี
แล้วแม่ไม่มีแฟนเลยเราแอบมีแฟนป่ะเราแอบมีพี่น้องเยอะป่ะน้อง
อืม อืมอืมอืม
ถามว่ามีพี่น้องเยอะป่ะ
พี่น้องมันอันตราย
ลุงถามหนูเหรอ
ใช่ใช่
หนูไม่มีป๊าป๊า
พี่น้องมันอันตรายต่อใจถูก พูดไปลูก
อ๋อพี่น้องอันตรายต่อใจเอาดูนะเจโจทย์
ต้องไปพักผ่อน <laughs> พี่โทนี่สวัสดีครับ
เอาดิน้องให้คุยเลยน้องเพื่อนก่อนกัน
พี่พี่โทนี่พี่จีพี่จีไปเปิดไปไปไปเปิดรถผมด้วยตอนอยู่เลเวลอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
โดนต่อย
อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวพี่พี่พี่โดนแบบว่าอารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนรถหลุด <laughs> พี่พี่ชีพเอาแล้วอ่ะพี่ชีพขับ อาร์ แปด แล้วผมพอผมโทรไปใช่ป่ะพี่ชีพบอกว่า อะไรกูไม่ได้ขับ อาร์ แปด ผมยังไม่ได้พูดชื่อรถเลยอ่ะ โอ้ย
แล้วรถมาใครน้อง
นี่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 ช่างช่างชื่ออินเดีย
อ๋อเดี๋ยวครับนี่คุยอยู่เหรอน้อง
ครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะตีหัวบังเอิญเหมือนกันด้วย
ทำไมอ่ะ
เรื่องบังเอิญไงน้องเปล่าไม่ก็พูดเรื่องบังเอิญไงน้องไม่ได้มีอะไร
พี่พี่คือคนนั้นเหรอใครอ่ะ
เรียกคนไหน
นั่นอ่ะ
โอ้ยตระกูลเมลตระกูลแฟนแบบว่าแฟนแฟนของน้องในแก๊งพี่
อ๋ออันนี้คือแบบมาแซวเฉยๆเหรอ
เออมาป่วนเฉยน้อง
แล้วแล้วท้ายตูดพี่มันไปไหนอ่ะ
นี่ถอดเคมน้องเอาไปเคม มันเพิ่งผ่านศึกมาเยอะเอาไปเคมมันบุบแล้วมันไม่กลับมามั้ง
ไม่แล้วแล้วมันหายไปทั้งกระจังหลังเลยได้ยังไง
เออเป็นเคมเคมหมดเลยน้องเก็บป้ายทะเบียนด้วยมันก็แบบเนี้ย
แล้วเก็บของยังไงอะพี่ถ้ามันหายหมดตรงนั้นนะ
อ๋อไอ้แปะมันเก็บของไม่ได้แล้วน้องมันคนนั่งก็พอแล้วไงมันก็เลยเอาออกไป เอาเคมอ่ะมันก็เลยเออเอาเคมอ่ะมันก็เลยยาวหน่อย มีอะไรทักมาน้องเดี๋ยวคุยกัน
ผมอยากขับว่าพี่โทนี่ผมอยากขับ
อยากขับเหรอเอาไปลองขับล่ะ
ได้แลกแลกกันสักสักครึ่งชั่วโมงไหมอะพี่
ได้อะแล้วอะไรมา
นี่ไงนี่นี่
ดิชั่นเหรอ
ใช่ใช่
อ่าได้เอาไปดิแล้วยังไงทักมาแล้วกัน
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
กันหมด
เต้ต่อเลยเต้วันนี้รู้พี่ควีน
หนึ่งหนึ่งหกห้า
ไม่ใช่แฟน
ใช่
แฟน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 ลูกพี่ควีน
อ๋อ
เออ
อย่าอย่าอย่า
ชื่ออะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ
ไอเต้
เราเราปรับเราทำ
ไอเต้แฟนเองอะ
เราทำเป็นปรับวงคุยแต่ไม่มีอะไร
สรุปคือตูดก็ยังไม่หายหรอ
เรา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 ทำเป็นเราทำเป็นปรับวงคุยแต่ไม่มีอ่ะเอ้ยอ่ะอ่ะเหรอว่าไงครับ เพิ่งเดินมาทีพาพาออกแบบเดินมาทำไมอะตรงเนี้ย
พล
อ๋อ อ่ะโทษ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 
พล
พี่เพนนี่ขอ
ครับพลครับ
รองเท้าหน่อย
ได้ถอดเท้าดิ
วันนี้ครับวันนี้หน่อยวันนี้หน่อย เอ้ยเต้ดำมาด้วยเต้ดำมาด้วยเต้ดำมาด้วยมาเร็ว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 เร็ว
ไอเต้ไป
มาเร็วมาทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยเร็ว
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
อยู่อยู่ตรงนี้ เราทำคุยทำคุยเหมือนพี่คุยแฟนเราใช่ป่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราฟ้องแม่เราโอเคป่ะ
โอเค
เออแล้วแบบว่าเหมือนว่าให้แกล้งเหมือนว่า เราก็คุยด้วยโอเคไหมแบบว่าแกล้งเฉยๆแต่เราไม่ได้คุยอะไรกัน เรา whisper แค่ไปปั่นป่วนแม่เราเฉยโอเคไหม
เธอเธอแบบทำปากขยับแบบมือมีมือ
โอเคป่ะโอเคป่ะแล้วเราไปฟ้องแม่เราให้แม่เราวิ่งมา
โอเค
โอเคโอเคโอเคไปไป ไปไหนวันนี้เฮ้ยเราวันนี้เราวันนี้เออวันนี้ เนี่ยชื่ออะไรนะสรุป
ปากบูมิ
อ่าคุณคิดไม่ใช่เราชื่ออะไรนะชื่ออะไรครับ
ชื่อพินนี่ค่ะ ชื่อพินนี่
อ่าตอนแรกตอนแรกลูกลูก ได้ข่าวว่าลูกควีนเขาลูกพี่ควีนเขาไม่ได้มีแฟนอ้าว
โทนี่
อะไร อะไรอ่ะ อะไรของพี่อ่ะ อะไรครับเนี่ย หนูทำอะไรผิดครับเนี่ย ทำอะไรผิดผมทำอะไรผิดเลยเราพูดกับผมหน่อยสิอ่ะ ไม่ตรงไหนที่มันผิดแปลกไปไหม
พี่เพนนี่เกิดอะไรขึ้น
ไม่
อะไรนะ
พี่เองโกรธแล้วเหรอไอริน
เฮ้ยอะไรผิดแปลกไปถึงว่า
ไม่ต้องคุยกับใครทั้งนั้นนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ต้องยุ่งได้ไหมล่ะ
จะมาหึงผมทำไมวะพี่
โอ้ยไม่ได้หึงเลยหึงลูกนู่น
จะมาหึงผมวะ
ไอ้นี่มันก็มีแฟนแล้ว
แล้วผมไม่ได้คนเป็นไรอ่ะ
จะมาหาแล้ว
สภาพ
เดี๋ยวไปใส่หมวกเหลืองดีกว่าไอ้แท็บ ไป
ข้อข้อสกุล
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับแม่อันนี้
คน
อะไรวะอ๋อ
คน
เออวิชั่น ได้ครับช่าง
โอ้ย ไม่คุยด้วยแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้โหใช่วิชั่นแรงจัด
เดี๋ยวยาวไปพี่
ไม่ยากเลยน้อง ให้หมวกเลย
มีสองร้อยป่ะพี่
ไม่เข้า
มีมีได้กันน้อง
หนึ่งสามหกสามครับ
เปลี่ยนกางเกง กางเกงขาสั้นไหมอ่ะมันจะเข้าหรือเปล่าอ่ะ
หมวกไว้อยู่ไหนนะไอ้แท็บ
นี่อันนี้อันนี้
เชน
เอออันนี้แหละ สีอ่อนๆ มันจะมีสีออกครีมครีมเทาๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยน่ะ เอออันนี้แหละ รองเท้าด้วยเองต้องใส่รองเท้าปลาหลาม ลูกมีแต่งตัวน่ารักไหมดูดิ
น่ารัก น่ารักน่ารักน่ารักเลย
เองเป็นแว่นด้วยเลี้ยวเอาแว่นออกเอาแว่นออก
บอกได้ว่าอะไรไอ้แท็บ
ห้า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 
เฮ้ยพี่น้อง
เออที่แว่นเนี้ยไม่เอาอีกอันนึงเอออันเนี้ยแหละเลี้ยว ใช่อันนี้แหละ
พี่
กระเป๋า เป็นกระเป๋าด้วย
เปลี่ยนสีหัวด้วยดีป่าวะฮะ
เปลี่ยนด้วยเหรอพี่
ผมม่วง ผมว่ามันสีไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่สามสิบกว่าปะสามสิบสี่สิบ
โอ้โหถ้าหัวเทานี่เมลเลยอะ
มันเป็นสี่แฝดเลยนะพี่ถ้าพี่หัวเทาๆขาวๆอีกอะ
เอ็นนี่มันอยู่ในหมวดเลยนะ ถอดได้วะ
คืออะไรวะพี่
เอ็นอะมันกดถอดได้
สร้อยสร้อยได้ได้ได้
อันนี้ปะวะ
อันนี้มัน ออกชมพูนี่พี่ต้องเปลี่ยนสีนี้ปะสีแรกก่อนปะ
ให้เปลี่ยนสีแรกอยู่ อ่ะ
เฮ้ยนี่นี่เมื่อกี้เมื่อกี้
ย่า มองจาด
ได้เลยได้เลยได้เลย เดี๋ยวเลย
ยากเกิดเลย เนาะ เฮ้ยแฟนกันเคยเรียกสลับกันปะวะแบบว่าเฮ้ยจงเอ้ยเขาเคยเรียกกันปะวะ เดินแบบว่าจงเดินผ่านแล้วทักเอ้ยเมล
ที่ล้างไปไหน
เออมีปะวะอ่ะ อยากรู้
เออวะ
เอาไปไหนท่านตระกูลเลยอ่ะ ฮัลโหลครับ เออควีนไปไหนแล้วครับ
ควีนเหรอ
ใช่
เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลยอ่ะโดนระเบิดแล้วก็หายไปเลย
เจอระเบิด
ใช่โดนระเบิด
โทนั่นโทนี่โทนู่น
อ๋อแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ควีนบอกว่าเดี๋ยวพี่ควีนกลับมา
อ๋อ
โอเคพี่ควีนหนูบอกให้แล้ว
ว่าไงเจ้ากวาง
โอ้ยหัวเหลือง
โอ้ตาย
หัวเหลือง
โอ้เป็นอะไรอ่ะเข้าครอบครัวพี่ควีนเหรอ
พี่ควีน
ให้ดูดูดูหัวดูหัวสีด้วย
หัวเหลืองกันหมดแล้วเนี่ย
ให้ดูหัวสีด้วยครับเด่น
หัวม่วง
เป็นไง
ไอ้คู่กับใครมีหัวม่วง
แก ป๊า
อ้าว
หมวกพร้อม
หัวพร้อมหัวสีพร้อม
สีพร้อมหมวกพร้อม
กระเป๋าเลยครับ
เราทำได้
กระเป๋าสองสามสี่ครับ
ตอมอแป๊บตัวบั๊กไม่มีกล่อง
เว้ ยไม่ดูกล่องเลย
อ้าวรีบไง หิว
ออกเล่นเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมา เรื่องกันเอาของกัน